นาโยนใช่ไหม
ไปแล้ว
มีพันธุ์อะไรบ้างนะคะ
ผมจะเอาไปดำนะครับ
นี่สีดำ
เฮ็ดแบบนี้มันดำ
วันที่ ที่พามือดำได้เลย
สิบห้าวันอันนี้จะวันเหรอคะนี่
กาวันที่ห้า
วันที่ยี่สิบจังสิครบสิบห้ามือ
อีกวันที่ยี่สิบ
เขาเจ้า
พันธุ์ใดเนี่ย
เขาเจ้าเขาไม่ช่วยนะเขาเจ้าดำอ่ะ
อันนี้เขากำอันพุ่นก็ขอไม่โจ้สอง
ขอขอแม่โจสองเข้าก
แล้วก็มีเขาดอ
อ๋อสามพันติ
มีสามพันอยู่เลย
ไก่อันเฮ็ดมันได้ผลเลยกับเฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่แล้วเฮ็ด
อ๋อปีกายเฮ็ดได้ผล ปีนี้เลยเฮ็ดแบบนี้หมดเลย
ผมล่มแล้ว
อืม
ล่มแล้วไปเออมาไปไป
มันหอมๆนะพี่ทูน
หอม
รู้สึกว่ามันหอมๆเนาะต้นกล้านะหอม
นี่แหละพวกกินกากินหน้า
ๆโอ้หอมหอม
แล้วเอาปุ๋ยใส่ ก็ขี้ดินซื่อๆนี่กับกระดาษผู้สอดข้างล่างพลาสติกกระสอบนี่แหละ
เอาขี้ดินใส่
งาน
กับปุ๋ยกับขี้งัว
ย่ำย่ำถอนนี่ถอนแล้วก็แบ่งแบ่งเอาเลยบ่
ครับเลย
อันนี้ใส่แต่ขี้ดินซื่อๆมันบ่คะนี่ขี้ดินกับ
เส้นเดียว
ขี้ดินกับขี้งัวมันบ่คะ
มันนั่นดอกเนี่ยน้อยๆเนี่ย
บ่หมายถึงว่า
ใส่เส้นเดียวติเส้นหน่อยๆติ
ครับใส่เส้นเดียว
แล้วเอาดินกบ
ครับ
หมายถึงว่าตอน
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยตัว
ตอนว่านนี่เฮาเอาพลาสติกปูเอาเอาเอาขี้งัวใส่เอาขี้ดินใส่สิบ่
เอาห้วยนั่นเนี่ย
เอานั่นห้วยติ
นี่นี่ตัวไม่ล่าสุด
อืมแล้วเป็นหยังคือต้องเอาพลาสติกมาคลุมข้างบนไว้คะจึงไปเอาไซแลนมาคลุมไว้
อ๋อว่าหัน
ยานมันนั่นแดดมันแห้งอ๋อ
นี่มันบ่หลายดอก
เออ
อันนี้ขี้ดินเออขี้ดินน้อยๆเออก็นี่แก็บ
อืมก็ขี้ดิน
อ๋อ
ตัวนี้
อืม
เอาเอาดินใส่บางๆก่อนเหมือนเฮากับว่านเม็ดคอนะเฮาก็จังมาเอา
เอาตัวนี้กบ
ใส่ใส่ทีนึง
แล้วก็หดน้ำ
เอาหดน้ำ
สิบสิบหาวัน
สิบห้ามื้อนี่ดำได้ครับสิบห้ามื้อ
อืมเฮาสิเอาไปโยนเอาแม่นบ่คะ
แปลงนี้บ่ทันถึงสิบห้าอยู่แต่ว่าแปลงนั่นถึงมือนี่แหละ
อืมเปิดขึ้นไปหอมหอม
อันนี้เป็นแม่
โตกาไหมหอมหอม
อันนี้แม่โจสองเด้อเนี่ยสั่งมาจากเชียงรายหมดเนี่ย
เบิดเป็นนั่นติ
ครับนี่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 
แล้วบัดนี้เฮาสิเฮาสิย่ามเฮาย่ามเฮาถอนเฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้ ดึงพลาสติกขึ้นเลยบ่
เอ่อเฮาก็นี่เฮาสิพับไปเลยพับเครื่อง
พับ อ๋อพับเครื่อง
พับเครื่องไปเฮาก็ขาดหน้าเรียบร้อยเฮาก็เอาไปปูไว้เฮาก็เนี่ยมันไม่ดึงเอาเนี่ยมันไง
โยนไปเลย
กับ
สีดำเอาดำเอาแยก
สีดำเอา
สีดำ
จักจับ
อ๋อ
จักจักต้นต่อ
ผมสิใส่ปีไก่ผมใส่ต้นสองต้นปีนี้ใส่สองต้นเก่าน่ะ
อ่า
อีกสองต้น
หมายถึงว่าเฮาเฮาอุ้มพลาสติกไปเลยวันเถาะพับพลาสติกอุ้มไปเลย
ครับขาดหน้าเรียบร้อยก็ เอาตัวนี้ใส่รถอยู่ไปลงให้หน้าด้วย
อืม
บัดนี้เฮาไปจังไปสีเขานี่มันมันมันบ่ได้รกไหม
อืมฉีกออกเลย
ครับเนี่ยทา
จากพ่อบวรแล้วครับ
อ่าทาดึงมันก็จะเป็นแผ่น
อืม บัดนี้เขาคอยไปแยกต้นออกเอาโอ้ยบ่ได้มัดก้ามัดหยังยาก
ครับครับ บ่บ่บ่ต้องมัด
บ่ได้มัดก้ามัดหยังยากบ่ได้ไป
บ่ต้องไปเตะ
พื้นที่ซ้ำนี่นี่ดำได้หลายปานใดจักไร
เตะก้ายาก
ไอ้นี่หกกิโลสามไร่ครับ
อืม
หกกิโลสามไร่
อ่ากขอแม่โจ้สองนี่สองกิโลสามไร่ครับเนี่ย
อืม
สบาย
อ่าตั้ง
สามสามพันมีเขากำน้ำอีก
เอ่อเขา อันนั้นเขากำอันนี้แม่โจ้สอง
หกกิโลหกกิโลจักไรก่อน
อืม
อันนั้นเขากำนี่หกกิโลตกไอ้มีที่จะดำสามไร่
สามไร่หกกิโล
ครับ อันนี้ก็ขอแม่โจ้สอง
สามไรคือกัน
อ่า สามไร่ด้วยกันแต่ว่า สีมีเสริมขอดอหน่อยนึง
อืม เขาดอนนี่ต้องเอาไปปลูกหมองได้ที่สูงป่ะ
ครับครับ
นี่ดอนดอนเนี่ย
สีใส่ใส่ทั้งโน้นครับตัวนี้สีใส่ทั้งคุม
อืม อืมมีสามพัน
ครับมีสาม
โอ้ไอเดียดี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สั่งหอมนาค่ามาอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
หอมนาค่า
หอมราคายังอืม หอมหน้าค่าปะโตมาแต่หนองคายพุ่น
สั่งแล้วครับ เจ็ดร้อยห้าสิบว่ะ
อืม
ไอ้สามซอง
เออสิเอามาลองเบิ่งอีกบัดนี้
สีสีว่า ยังสีนั่น
จากปวนี่แหละมาวันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยน
อืม
นี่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 บังด้วยเนี่ย
อืม
ธรรมชาติเราก็นี่เอาตัวนี้เขาอย่างเดียวมันจะเป็นไงหน่อยมันได้กินได้โอเคเลย
อืม
พริกกล้วย
มันต้อง นี่ไหม
กล้วยก็บอกพริกอีกที
เออ
ปลูกใส่กันเลยติ
นี่ละ
อ๋อปลูกใส่ปลูกปนกันไปเลย
เออบันนี้ก็
ถ้าแม่นป้ายางมันหันบ่ได้เก็บบักพริกกินเด้
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้ยมีมะนาวเนี่ยเป็นลูกแล้วนั่นเห็นไหมนั่นโอ้ยฝรั่งฝรั่ง
โอ้คักคักคัก นี่นะ อันนี้แค่ร่องเดียวคือร่องตัวอย่าง
นี่ละ
เออนี่แหละโรงเรียนชีวิต
พี่จอยนี่แกเอากล้วยแล้วก็ผสมกับ
มันยืดหาแสง
เบิ้งเบิ้งเราหน้าเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ขึ้นตรงเนี่ยเพิ่นสิ
พริก เออ
อะไรนะคะ
แหงนออกมาจังซี่เด้อเนี่ย
มันสิออกจากหาแสงเนี่ย
หมายถึงว่าต้นดอกพริกนั่นนี่เห็นไหมคะ
ต้นหอมอ่ะ
หัวต้นหอม
อ๋อต้นหอมอ๋อเออนี่
เพิ่นจะกัน
ไอเนี่ย โอเคจะไปดำเอาดิ
แยนหาแสงก็คือนี่แหละค่ะ
ว่าตรงโลกาที่พอแบบ
อันนี้บ่ต้องลบ
บานนี้มันหลอดบ่
อันนี้ทดลองครั้งแรกหรือยังไงเอาไว้ในร่ม
ครับ ครับ กัน
อืม
กันหึมเหมือนน่ะ
อ๋อบ่
ว่ามันเฮ็ดยากหน้าฝนน่ะ
ลดความชื้นหน้าฝนเฮ็ดยากก็เลยมายกร่อง ยกเป็นแค่ปลูกอืม
วัน ครับครับ
อายุเท่าไรยังดำแบบ
โอ้
ที่พาที่พามือขึ้นครับถึงถึงยี่สิบ
แล้วก็ดูพริกแกนะคะพริกแกแซมไว้ใน
ว่าที่พามือก็ไปได้แล้ว
ด้วยกันกับต้นกล้วย นี่ดูลักษณะการ
นี่ยก
เอียงหาแสงของต้นหอมเอียงไปทางเดียวกันหมดเลย
จับเลยนี่เนี่ยมันบ่เนี่ยบังเนาะ ระดับกันนี่ที่เดียว นี่แหละ เออนี่แหละซ้ำเนี่ยเนี่ย
มันสิ